สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ moaw Podcast นะครับวันนี้เรามาสรุปหนังสือแบบคัดสรรอีกแล้วนะครับหนังสือที่ชื่อว่า Give and Take นั่นเองนะครับพลังแห่งการให้และรับนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกครับในหนังสือเล่มนี้ผมสรุปมาแบบเอาแบบละเอียดยิบเลยแล้วก็ที่สำคัญครับผมมันมีเป็นตอนเป็นเป็นบทบทดังนั้นผมต้องทำการแบ่งเป็นช่วงๆไม่ใช่หลิงหุ้ยนะครับก็คือเป็นช่วงของช่วงนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นหนึ่งและสองแล้วก็สามและสี่นั่นเองนะครับแล้วก็จะได้มีมีความหลากหลายในช่องนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับบทที่หนึ่งครับสิ่งที่ตอบแทนประโยชน์และอันตรายของการให้มากกว่ารับ มากกว่าที่ได้รับคนส่วนใหญ่เชื่อว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายมีปัจจัยอยู่สามอย่างที่เหมือนกันเลยนะนะครับก็คือได้แก่แรงจูงใจความสามารถและโอกาสการเน้นย้ำถึงปัจจัยอย่างที่สี่ อย่างที่สี่ซึ่งมีความสำคัญแต่มักถูกมองข้ามนั่นก็คือววิธีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนั่นเองนะครับผู้เขียนได้แบ่ง คนบนโลกใบนี้ครับออกมาเป็นสามประเภทใหญ่ๆเลยนะครับตามวิธีปฏิบัติหรือปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนั่นเองเพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือผู้รับนะครับผู้รับก็คือ taker นั่นเองนะครับมีลักษณะพิเศษคือเป็นชอบเป็นฝ่ายรับมากกว่าให้นะครับเน้นแต่ประโยชน์ส่วนตัวหรือส่วนตนเชื่อว่าโลกที่มีทรัพยากรอยู่อย่างจำกัดเนี่ยและอยู่กันแบบปลาใหญ่กินปลาเล็กนั่นเองนะครับและ จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าจะได้รับจากสิ่งที่ ลงแรงทำไปให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าถ้าหากท่านฟังทุกท่านเนี่ยมาอยู่ในโลกของจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกเนี่ยผมจะรับรู้ได้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยมีแบบไม่จำกัดจริงๆนะนะครับตั้งแต่ผมมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกอีกแบบหนึ่งนะครับก็คืออีกมิติหนึ่งนั่นแหละ ทำให้ผมรู้สึกว่าเงินทองมันมีตลอดเวลานะครับดังนั้นครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับถ้าหากท่านฟังอยากรู้ความลับเรื่องนี้ครับแนะนำเลยหนังสือที่ผมแปลเรียบร้อยแล้วเล่มแรกนั่นเองนะครับของคุณโจนั่นเองนะครับต่อไปนะครับในหัวข้อของผู้ให้นั่นเองนะครับคือ giver giver เนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องการให้ผู้อื่นได้ประโยชน์สูงสุดนะครับและชอบเป็นฝ่ายให้มากกว่ารับซะด้วยนะครับเน้นแต่ผลประโยชน์โดยให้ส่วนรวมนะครับและ ผู้แลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับและสุดท้ายครับก็คือผู้แลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับก็คือ matcher นะครับคือคนที่เน้นแก่การแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียมกันนะครับก็คือรถแลกรถบ้านแลกบ้านคนแลกคนอะไรประมาณนี้นั่นเองเน้นทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาสมดุลระหว่างการให้และรับนั่นเองจะยึดมั่นใน หลักของความยุติธรรมความสัมพันธ์จะอยู่บนผลประโยชน์ที่เท่าเทียมกันนะครับไอไอที่ผู้แลกเปลี่ยนเนี่ยผมว่ามันได้อยู่ในหมวดของการเมืองนั่นเองนะครับการให้การรับและการแลกเปลี่ยนเนี่ยคือรูปแบบพื้นฐานของการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเส้นแบ่งย่อยของพฤติกรรมแต่ละแบบนั้นไม่ชัดเจนครับและไม่แน่นอนนะครับจะเห็นได้จากงานวิจัยที่จัดทำโดย มากาเลสนะครับแล้วก็คาสนักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยเยลนะครับมหาวิทยา มหาวิทยาลัยเยลเนี่ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับผมเคยเดินผ่านอยู่นะครับระบุว่าคนส่วนใหญ่จะ ทำตัวเป็นผู้ให้ที่ ผู้ให้กับคนที่สนิทสนมนั่นเอง ยิ่งถ้าเป็นคู่แต่งงานหรือเพื่อน เราจะเป็นฝ่ายให้ทุกครั้งที่มีโอกาสโดยไม่เคยสนใจว่าให้ไปมากเท่าไหร่นะครับแต่พออยู่ในที่ทำงานการให้และการรับกลับเป็นอีกเรื่องหนึ่งทันทีนะครับ ทีนี้ครับ มันมีความซับซ้อนมากกว่าเดิมครับแทบไม่มีใครทำตัวเป็นผู้ให้หรือผู้รับเพียงอย่างเดียวครับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะทำตัวเป็นผู้แลกเปลี่ยนมากกว่าซะอีกนะครับซึ่งบุคคลทั้งสามกลุ่ม สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันในชีวิตด้วยแต่ทั้งสิ้นแต่ผู้ให้มักเป็นกลุ่มที่ประสบความล้มเหลว นะครับ ผู้ให้มักเป็นกลุ่มที่ประสบความล้มเหลวนะครับท่านฟังท่านในชีวิตที่สุดนะครับสาเหตุเพราะเขามักช่วยเหลือคนอื่น จนตัวเองมีแต่ปัญหานะครับแต่ในขณะเดียวกันผู้ที่ให้เป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จสูงสุดเช่นกันนะครับผู้ให้ต้องใช้เวลาในการสร้างมิตรภาพและความไว้วางใจและเชื่อใจนั่นเองแต่ในที่สุดครับพวกเขาจะมีชื่อเสียง และความสัมพันธ์ที่ช่วยยกระดับ ความสำเร็จของตัวเองได้นั่นเองนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นน่าจะเป็น คานธีนั่นเองนะครับคานธีนี้จะเห็นชัดที่สุดนะครับข้อได้เปรียบของผู้ให้จะเพิ่มตามกาลเวลานะครับแต่ในโลกปัจจุบันครับที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันความสัมพันธ์และความชื่อเสียงเนี่ยจะปรากฏให้เห็นเด่นชัดผู้ให้จึงสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสิ่งที่ ทำได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ ตัวอย่างผู้ประสบความสำเร็จที่มีลักษณะเป็นผู้ที่มีการให้ก็คือ เดวิดฮอมิดนะครับเดวิดฮอมิกฮอนิกนะครับถ้าออกเสียงผิดนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าชื่อมันผสมภาษาสเปนนั่นเองนะครับเขาทำงานที่บริษัทร่วมลงทุนครับโดยมีหน้าที่ ฟังผู้ประกอบการนำเสนอแผนงานและตัดสินใจว่าจะให้เงินลงทุนกับพวกเขาหรือไม่เขาจะยื่นข้อเสนอลงทุนแบบไม่มีกำหนดเส้นตายพร้อมสนับสนุนให้ นำเสนอ และนำข้อเสนอนั้นไปเปรียบเทียบกับรายอื่นด้วยนะครับเขายังตอบอีเมลด้วยตัวเองครับแล้วก็แบ่งปันข้อมูลบนบล็อกอีกด้วยนะครับและยังเชิญคู่แข่งเข้าร่วมรายการ ประชุมเพื่อให้อีกฝ่ายได้ประโยชน์นั่นเอง ถ้าว่าครับฮอนิกเนี่ยให้ความสนใจกับสิ่งที่คนอื่นต้องการมากกว่าสิ่งที่เขาได้รับนะครับแต่เขายังประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายในฐานะนักลงทุนอีกด้วยนะครับและสามารถดำเนินชีวิตตามค่านิยมของตัวเอง ได้รับความเคารพนับถืออย่างกว้างขวางเพราะ ความใจกว้างนี่แหละนะครับต่อไปครับ ฮาฮาลาอะไรนะฮัมฮัมลาฮับอะไรเนี่ยชื่อชื่ออ่ะอ่ะเอาเป็นว่าเป็นประธานาธิบดีลิงคอล์นนั่นเองนะครับผมจำชื่อไม่ผิดนะครับผมน่าจะจำชื่อไม่ผิดเพราะว่าผมไม่ได้ดู short note อะไรก็คือสรุปจากที่ผมเห็นในภาพนั่นเองในหัวสมองนั่นแหละครับก็คือเป็นประธานาธิบดีที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาครับเขาเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับที่ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่า ความต้องการของตัวเองซะอีกนะครับ เห็นชัดที่สุดน่าจะเป็นยุคนี้ที่น่าจะเป็น ดวงของประเทศไทยเนี่ยจะน่าจะเปิดแล้วนะครับอีกไม่นานเนี่ยจะเห็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับเขายอมรับ เขายอมเสียสละการลงสมัครทั้งทั้งที่เขามีคะแนนนำเพื่อให้คู่แข่งที่มีเป้าหมายเดียวกันชนะเมื่อเขาได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเขาก็ได้เชิญคู่แข่งมาเป็นรัฐมนตรีเฉยเลยนะครับเมื่อการที่เขาสามารถเชื่อมโยงกับความน้อมน้อมถ่อมตัวนะครับแล้วก็ความเมตตาความอ่อนไหวความห่วงใยและความซื่อสัตย์และเขายังเข้าอกเข้าใจด้วยมาอยู่ร่วมกันกับนักการเมืองนะครับเขาก็กลายเป็น เรียกว่าขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับต่อไปครับก็คือปีเตอร์ออติกนะครับเขาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินซึ่งมีความเชื่อมั่นในเรื่องการให้อย่างสุดหัวใจเขาได้ให้ความช่วยเหลือลูกค้าจนเอาชนะเพื่อนร่วมงานอีก หลายร้อยคนได้นะครับจนเขาได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นประจำปีเขายอมที่จะขับรถไปช่วยลูกค้าคนหนึ่งที่ดูยากจนแถมอยู่ไกลมากนะครับเป็นงานที่ไม่มีใครอยากทำด้วยสุดท้ายเอ๊ะมันเหมือนกับอ่าถ้าถ้าเราจะไม่ผิดนะครับน่าจะอยู่ในวงการเมืองไทยครับก็คือมีครูประจำชั้นที่ไปเยี่ยมบ้านนั่นแหละนะครับสุดท้ายลูกค้ารายนี้ก็ไม่ใช่คนงานแต่เป็นเจ้าของนักธุรกิจครับเขา ทำให้เขาได้รับเงินจำนวนมากขึ้นเป็นร้อยเท่า และตั้งใจว่าจะเป็นลูกค้าของเขาอีกต่อไปอีกหลายปีนะครับการเป็นผู้ให้ส่งผลให้ออดิกเนี่ยได้รับโอกาสที่ ผู้รับและผู้แลกเปลี่ยนมักพลาดไปนะครับเขาเชื่อว่ากุญแจแห่งความสำเร็จคือการเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากการให้นั่นเอง เมื่อศึกษาเรื่องการให้จนเข้าอกเข้าใจดีนะครับก็อาจจะรู้สึกแปลกใจที่ ได้รู้ว่ามีโอกาสมากมายที่จะให้และช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่มีผลกระทบต่อความสำเร็จของตัวเองนั่นเองแทนที่จะตั้งเป้าหมาย ต้องประสบความสำเร็จก่อนแล้วค่อยให้นะครับอาจจะตัดสินใจว่าการเป็นผู้ให้ก่อนคือหนทางไปสู่ความสำเร็จนะครับที่รวดเร็วที่สุดครับจงลงมือฝึกฝนทักษะที่ทำให้เป็นผู้ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับอย่าง ท่านผู้ฟัง หากท่านผู้ฟังไม่มีทรัพย์สินหรือเงินทอง ท่านผู้ฟังสามารถกลายเป็นผู้ให้ความรู้หรือให้ความรู้สึกดีๆ หรือกำลังใจก็คือผู้ให้ที่มากกว่าเงินอีกนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นทรัพย์สินนะครับ คือต่อให้ท่านฟังเข้าวัดหรือทำบุญก็แล้วแต่แค่ท่านผู้ฟังรู้สึกดีมีความสุขกับสิ่งที่ ยืนอยู่ตรงๆนั้น ประตูแห่งควอนตัมเนี่ยมันจะเปิดออกครับ ท่านฟังจะกลายเป็นผู้ให้มากกว่าคนให้สิบล้าน ยี่สิบล้าน หรือร้อยล้านซะอีกนะครับ นี่คือเคล็ดลับของผมที่ผมอยากจะบอกให้ท่านฟังได้รับรู้ว่าความจริงบนโลกมนุษย์เนี่ยมันมีอะไรที่ซับซ้อนและน่าตื่นเต้นมากนะครับ ไว้เจอกันครับ ผมมีกำหนด เส้นทางระหว่างของ YouTube ไว้อยู่นะครับ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราจะได้เจอกันนะครับ บทที่สองครับ นกยูงกับแพนด้าครับ ผู้ให้และผู้รับ ผู้แลกเปลี่ยนสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ได้อย่างไรนะครับ คนที่มีเครือข่ายขนาดใหญ่ครับ จะ ทำผลงานได้ดีกว่าครับ ได้เลื่อนตำแหน่งเร็วกว่า และหาเงินได้มากกว่าด้วยนะครับ เนื่องจาก เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากเครือข่ายตั้งอยู่บนพื้นฐานของการปฏิสัมปฏิความสัมพันธ์ มันจึงช่วยให้ทำให้ความเข้าใจกับผลกระทบของการให้และการรับนั่นเอง และการแลกเปลี่ยนที่มี ต่อความสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยม การสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ยังมีความหมายใน ในแง่ลบอีกด้วยนะครับ ปกติเรามักจะพบปะ ผู้คนจำนวนมากในการทำงานและชีวิตของส่วนตัวนะครับ เนื่องจากแต่ละคนมีความรู้และทรัพยากรแตกต่างกัน จึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลที่จะสานสัมพันธ์ เพื่อขอความช่วยเหลือและคำแนะนำหรือทำความรู้จักกัน คนเราสามารถสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์อันซับซ้อนได้ด้วยการให้ครับ การรับและการแลกเปลี่ยนสลับกันไปสลับกันมา หรือว่ามีเพียงพฤติกรรมใดพฤติกรรมหนึ่งที่จะช่วยให้เราได้ทำแบบนั้นนั่นเอง ผู้รับจะทำได้ดีและเป็นผู้ให้กับคนที่มองเห็นประโยชน์หรือมีอำนาจเหนือกว่าเขานั่นเอง แต่ทำแย่กับคนอื่นที่ด้อยกว่า นั่นคือการประจบกับผู้ใหญ่หรือข่มเหงผู้น้อยนั่นเองนะครับ มักจะเก่งเรื่องการสร้างภาพแล้วก็ทำตัวอ่อนน้อมกับคนที่เหนือกว่า เมื่อผู้ ผู้มีอำนาจพบมักจะประทับใจในตัวเขาผู้รับ ตั้งแต่แรกเห็นนะครับ แต่เมื่อหมดประโยชน์ก็จะถีบหัวส่งนั่นเองนะครับ ซึ่งมันอันตรายมากครับท่านฟังทุกท่าน ท่านฟังทุกท่านต้องเป็นตัวของตัวเองครับ แล้วก็มั่นใจในตัวเองที่สุดครับ เป็นตัวตนที่ดีที่สุดนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปครับ วิธีที่ผู้รับปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานจะส่งผลร้ายแรงต่อความสัมพันธ์ และชื่อเสียงของพวกเขา เพราะคนส่วนใหญ่ ที่เป็นผู้แลกเปลี่ยนจะเน้นไปที่ความยุติธรรมนะครับ แล้วก็ความสม่ำเสมอ และการตอบสนองจึงอยากเห็นพวกเขาโดนลงโทษนะครับ เราจะเห็นจากกลุ่มอาชีพที่ได้ง่ายที่สุดเลยนะครับ ผมไม่อยากจะพูดว่าเป็นอาชีพไหน แต่เป็นอาชีพที่ สามารถ กับกำหนดเส้นเส้นเป็นเส้นตายระหว่างการอยู่ในคุกและก็การอยู่ข้างนอกได้เลยนะครับ เป็นอาชีพนั่นแหละนะครับ ซึ่ง เราจะเห็นผู้คนพวกนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้มากที่สุดนะครับ นั่นแหละที่ผมสัมผัสได้นะครับ มีงานวิจัยจำนวนมากแสดงให้เห็นว่าผู้รับมักเผยพิรุธออกมาให้อยู่เสมอ หรือพวกเขามักโอ้อวดมันอยู่ตลอดเวลา ไปดูในอาณาจักรของสวนสัตว์ก็ได้การอวดโฉม แบบอวดโฉมนะครับ ในฤดูผสมพันธุ์นกยูงตัวผู้เนี่ยจะเดินเยื้องเยื้องย่างลำแพหางแบบสลวยสลางนะครับ ก็คือหางของนกยูงเนี่ยจะสวยมากนะครับ มันจะเหมือนดวงตานะครับ แล้วก็หมุนรอบๆไปรอบๆมาเพื่ออวดขันอันสวยงาม เพื่อสร้างความประทับใจและเกี้ยว เกี้ยวพาราสีตัวเมียนั่นเองในอาณาจักรของ ของคนนะครับ ผู้รับมักจะมีพฤติกรรมโอ้อวดตัวเองนะครับ ให้หลงไหลในตัวเอง เช่นการใช้สรรพนามผมมากกว่าเรานะครับ เวลาแสดงรายงานประจำปีก็จะมักจะใช้รูปตัวเองเด่นๆและใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ ซี อี โอ ที่เป็นผู้รับ ก็จะรับค่าตอบแทนที่ได้รับสิทธิ์ในการซื้อหุ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยของบริษัทถึง เจ็ด เท่านะครับ ก็ได้รับโบนัสรายปีมากกว่าพนักงาน สาม เท่า ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของวงการเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ก็คือการ present นี่แหละก็จะเห็น อ๋อ ทำไมรูปเขาเด่นจัง อ๋อ เข้าใจแล้วนะครับ ก็คือเป็นคนกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ ในปัจจุบันครับ การสื่อสารพัฒนามากขึ้นครับ การใช้อินเทอร์เน็ตจะทำให้ผู้รับมีแนวโน้มที่จะซ่อนความเป็นผู้รับได้ยากลำบากขึ้น ส่งผลให้เรามีช่องทางใหม่ๆในการรับรู้ชื่อเสียงและการโอ้อวดตัวเองของผู้รับได้มากขึ้นนั่นเอง จึงทำให้เราได้เรียนรู้วิธีระบุ ตัวผู้รับได้สองวิธีคือ วิธีแรกคือรับข้อมูลรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับชื่อเสียง ซึ่งเราจะสังเกตว่าคนนั้นปฏิบัติต่อคนอื่นๆในเครือข่ายความสัมพันธ์ได้อย่างไร วิธีที่สองคือการมองหาสัญญาณของการโอ้อวดเกินจริง เมื่อมีโอกาสสังเกตพฤติกรรมและลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายยกย่องเชิดชูตัวเอง การสนทนาที่มีแต่เรื่องของตัวเอง หรือค่าตอบแทนที่มีความเหลื่อมล้ำกันมากนะครับ ก็คือเหมือน เมืองไทยเนี่ยสมมติว่ามาตรฐานเนี่ยสามร้อยห้าสิบหรือสามร้อยเขาก็จะโอ้อวดไป สามพัน สี่พัน เอ๊ะ มันเหมือนกับคล้ายๆกับ เหมือนกับการเหมือนแชร์ลูกโซ่หรือแชร์อะไรแล้วแต่คล้ายๆอย่างนั้นแหละนะครับ ก็คือเหมือนกับการ โอ้อวดตัวเลขมากเกินไป โดยที่เราไม่ได้เห็นมาตรฐานของค่าของค่าของเงินในปัจจุบันปัจจุบันนั่นเองนะครับ มันดูเฟ้อไปนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับในยอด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 การดูของ TikTok ก็ได้นะครับ ผมว่ามันเฟ้อไปนะครับ มันเฟ้อมากจริงๆนะครับ ทีนี้ครับ อดัม เฟลิส นะครับ หรือลิปกิน นะครับเขาอยู่ในแถบซิลิคอนวัลเลย์นะครับก็อยู่ในอเมริกาแหละเขาได้รับฉายาว่าแพนด้ายักษ์แห่งวงการเขียนโปรแกรมเขามีสายสัมพันธ์ใน LinkedIn กับผู้ทรงอิทธิพลถึง หกร้อยสี่สิบ คนของนิตยสาร Fortune มากกว่า ทุกคนบนโลกใบนี้นะครับ เป็นผู้สร้างเครือข่ายที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับจากการจัดอันดับของนิตยสาร Fortune นะครับเป็นตัวอย่างของผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จและการสร้างเครือข่ายขนาดใหญ่สิ่งที่เขาทำก็คือการตั้งกลุ่ม หนึ่งร้อยหก ใหม่เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการผ่านการสนทนาเครือข่ายนี้รวบรวมผู้ประกอบการได้มากกว่า ห้าพัน คนเขายังเป็นแฟนตัวยงของเว็บไซต์บล็อกเกอร์ชื่อดังนะครับ ก็คือบล็อกเกอร์นั่นแหละครับ b l o g g e r dot com นะครับที่เขากำลังขาดแคลนเงินทุนเขาจึงให้การช่วยเหลือเพื่อ เพื่อทำบล็อกเกอร์ดำเนินกิจการต่อไปได้นะครับก็เลยทำให้เนี่ยเกิดการช่วยเหลือคนแปลก นะครับก็คือคนแปลกใหม่นั่นเองแปลกหน้าในเรื่องของเว็บไซต์และยังมีวีรกรรมอีกมากมายนะครับ ประสบการณ์ของธุรกิจเนี่ย ช่วยให้เข้าใจสุภาษิตเก่าแก่ที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับเพราะคนส่วนใหญ่เป็นผู้แลกเปลี่ยนมากกว่านะครับเมื่อมีคนมาช่วยจึงรู้สึกว่าต้องตอบแทนนะครับสิ่งเหล่านี้มาจากสำนึกเรื่องความยุติธรรมของบรรดาผู้แลกเปลี่ยนทั้งสิ้นการเพิ่มคุณค่าจะเป็นไปตามกฎเรียบง่ายข้อหนึ่งคือความช่วยเหลือห้านาทีเป็นการช่วยเหลือใครก็ตามที่จะทำให้เสียเวลาไม่เกินห้านาทีนั่นเองข้อได้เปรียบของผู้ให้คือการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับใครสักคนที่ไม่ได้เจอกันนานเป็นเรื่องง่ายมากครับซึ่งเป็นความสัมพันธ์แบบเหินห่างเพราะคนนั้นรู้ รู้ว่าผู้ให้ไม่ได้เข้าหาเพราะผลประโยชน์แอบแฝงผู้ให้มักจะชอบแบ่งปันความรู้ทักษะและโอกาสในการทำงานให้แก่ผู้อื่นข้อดีของสายสัมพันธ์แบบเหินห่างคือคนที่เราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์มาด้วยนานเนิบเนี่ยมักจะมีมุมมอง แบบอย่างแตกต่างออกไปจากคนที่เราเจอกันบ่อยๆซะด้วยซ้ำนะครับผู้ให้เนี่ยเปรียบได้กับหลุมดำที่คอยสูบพลังจากคนรอบตัวนะครับเอาไม่ใช่สิผู้รับเนี่ยเปรียบได้กับคนที่เหมือนกับหลุมดำที่ คอยสูบพลังงานจากรอบข้างรอบตัวนั่นแหละส่วนผู้ให้เนี่ยเปรียบเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ฉายแสงไปทั่วทั้งองค์กรผู้ให้ยังสามารถสร้างบรรทัดฐานของการเพิ่มคุณค่าแทนที่จะเป็นผู้เรียกร้องหรือแลกเปลี่ยนส่งผลให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้รับประโยชน์ร่วมกันเมื่อมีผู้ที่ให้อย่างสม่ำเสมออยู่ในชุมชนหรือคนในชุมชนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะให้ ต่อไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับซึ่งเราจะสังเกตได้ง่ายมากนั่นเองนะครับในโลกของ ประเทศในแถบ สวีเดนหรือสแกนดิเนเวียนั่นเองแถวยุโรปนั่นแหละนะครับก็จะมีชุมชนที่แบบถ้ามีคนใดคนหนึ่งในชุมชนเนี่ย เขาให้ไปหนึ่งอย่างเนี่ยคนในชุมชนเนี่ยจะให้แบบเวียนกันทั้งวันเลยนะครับผมผมเคยไปสัมผัสมาตรงนี้นะครับก็คือโอ้แปลกใจมากนะครับก็ดีครับก็ดีก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าตื่นเต้นดีนะครับก็ยังมีเรื่องหลายๆเรื่องที่แบบน่าสนใจเหมือนกันนะครับก็ ขอขอบคุณท่านฟังทุกท่านที่คอยกดไลค์กด Subscribe นะครับก็คือขอบคุณมากเลยทีเดียวนะครับโผล่ออกมาอีกทีนึงก็ปาเข้าไปเกือบจะ สามพัน แล้วขอบคุณมากเลยทีเดียวนะครับที่เข้ามาคอยสนับสนุนสนับสนุนผมอยู่ตลอดเวลาแล้วทุกค่ำคืนที่ผมมาอัดเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขจริงๆนะครับขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับแล้วก็จะรักท่านฟังตลอดไปนะครับแล้วก็ตลอด ที่ผมมีชีวิตอยู่นะครับ ขอให้ท่านฟังทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ความประสบความสำเร็จไม่ว่าท่านฟังทุกท่านเนี่ยทำอะไรอยู่นะตอนนี้ ทำให้เต็มที่ครับผมเป็นกำลังใจให้จากเสียงที่ส่งพลังโอดกอด พลังจิตใต้สำนึกของท่านฟังไว้นั่นเองนะครับขอขอบคุณพลังงานทั้งหลายทั้งปวงครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่ลดระดับลงมาแล้วก็พลังงานคลื่นความถี่ที่สูงกว่า ขอขอบคุณ สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตด้วยที่หล่อหลอมเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตผมให้ผมได้ ลงมือทำและก็ทำในสิ่งที่เป็นผู้ให้กับท่านฟังทุกท่านเหมือนกันนะครับ โดยผ่าน YouTube ประเทศไทยช่องนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ขอบคุณไปถึง บุคคลที่สร้างผมขึ้นมาและเกิดผมขึ้นมานั่นแหละนะครับขอบคุณจริงนะครับถ้าไม่ได้พวกเขาเนี่ยผมก็ไม่มี โอกาสมานั่งอัดไมค์อันทรงพลังขนาดนี้นะครับผมก็ขอขอขอบคุณท่านฟังทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับรักท่านฟังจังเลยนะครับโมว่าพอดแคสต์ ขอล่ำลาในค่ำคืนนี้แล้วก็ ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีกันทุกคนนะครับโมว่าพอดแคสต์กราบสวัสดีครับ